ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอน รีไอดี เกม Pirates Unlimited นะครับผม ก็ให้เราเข้ามาในเกมนะครับผม ก็ไปโหลดเกมได้ที่ Play Store เลยนะครับผมก็พิมพ์ชื่อตามคลิปผมไปเลยนะ โอเคครับ นี่ครับผมมันให้เราขึ้นล็อกอินอย่างนี้นะครับผม ผมไม่แนะนำให้เราผูกแบบล็อกอินด้วยบัญชี แบบอันที่2นี่นะครับผมไม่แนะนำนะครับอันนี้เพราะบางคนเขาผูกบัญชีไม่ได้นะครับผมตัวนี้ ผมให้เราแนะนำลงทะเบียนนะครับผม อีเมลนี่เอาเป็นมั่วไปเลยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวขอใส่อีเมลก่อนแป๊บนึง นี่ครับผม ก็ใส่ แบบลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกส่งด้วยนะครับผม นี่ครับมันก็คือจะขึ้นล็อกอินเสร็จสิ้นนะครับผม ก็ให้เราเข้าไปในเกมเลยนะครับผม อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนบ้างก็ขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็ให้ทำตามที่ เกมสอนก่อนเลยนะครับ มันก็จะให้เราสุ่มถัง นะครับผม นี่สุ่มพวกนี้นี่ พวกแก้วเบียร์นะครับผม สุ่มไปเลย แล้วก็ออกไปเล่นด่านนะครับผมทีนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมว่าเล่นถึงตรงไหนถึงจะหยุดได้นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยเลยนะ คลิกข้ามไปเลยนะครับผมพวกนี้ ตรงนี้เราสามารถซ้ายล่างนี่เราสามารถเอาคูณ2ได้นะครับผม แล้วเราก็จะปิดแอนิเมชันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค นี่ครับผม มันก็จะสอนนะครับผมสอนต่อคอมโบอะไรนะครับผม แล้วโซโลก็จะสอนไปนะทีนี้โอเค นี่ครับผมก็ทำตามเคสที่บอกเลยนะครับผมตามไปเรื่อยๆเลยนะ ก็ท้าทายไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ใกล้จะเสร็จเลยนะครับผม นี่ครับผมมาถึงตรงนี้นะมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมมันก็ให้เรา ใส่ชื่อนะครับผมแบบให้เราตั้งชื่อนะครับ นี่ แล้วเราก็จะมาเล่นด่านนี้นะครับผม เดี๋ยวมันให้เราอัพตัวนะครับ ก็อัพตามที่บอกเลย นี่ครับ ก็ท้าทายอีกครั้ง ถ้าใครครั้งนี้เสร็จ เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จนะครับผม อีกนิดเดียว นี่ครับผม มันก็ตีไปเรื่อยเลยนะ ปล่อยให้มันใกล้จะจบเลยนะครับผม โอเค จบละ ทีนี้ก็เสร็จนะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปคลิกตรงที่ว่าด่านถัดไปนะครับผม คลิกคำว่าย้อนกลับนะครับ แล้วเราก็ X ออกได้เลยนะครับผม ตรงนี้ โอเค เราก็เช็คอินนะครับผม ได้10ถังเราก็มาสุ่มนะครับผม นี่ก็คือการรีนะครับ นี่ครับ โอเค เราก็ไปรีกันเลยนะครับผม ถ้าจะผมแนะนำนะครับ เป็นตัวของคุมะที่เป็นระดับ S นะครับผม แล้วก็เป็นตัวริวมะนะครับผม เป็นตัวระดับ A นะครับผม ตัวนั้น คือ2ตัวนี้เป็นตัวเมตานะครับผม ควรจะรีหานะครับ โอ้โห ได้มาเจลแลนนะครับ ครั้งนี้ถือว่าเกลือนะครับผม เพราะปกติสุ่มครั้งแรกอย่างนี้มันจะได้ A พ่วงมาด้วยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็จบนะครับผม ถ้าเราไม่ได้ตัวที่เราต้องการเราก็ออกจากรหัสนะครับผม คลิกมาตรงโปรไฟล์นะครับผม ตรงซ้ายบนนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอีกครั้งนะครับผม แล้วเราก็มารีเอาใหม่เลยนะครับผม ลงทะเบียนนะครับผม โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ